ครับสวัสดีครับ มหาเชฟ Channel ครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องถึงปัญหาในการลงทะเบียน KETA ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ลงไม่ได้หลายท่าน บางท่านก็ลงยังไม่ได้นะครับ เจอปัญหาในการอัปโหลดไฟล์รูปภาพ ว่าทำยังไงตัดต่อรูปยังไงนะครับ บางท่านก็ยังทำไม่เป็นนะครับ ในการลงทะเบียนบางท่านก็ไปจ้างคนอื่นให้ลงทะเบียน เขาบอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่านนะอะไรไม่ได้ แล้วก็เราจะไปแก้ปัญหานั้นยังไงนะครับ วันนี้เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหานั้นอยู่นะครับ ว่าลงทะเบียนช่วงนี้มันผ่านยากไหมผ่านง่ายไหมแล้วทำไมถึงผ่านยากนะครับ ลงถึง3ครั้งแล้วก็ไม่ผ่าน เขาก็แนะนำให้ไปยื่นขอวีซ่าเองนะครับ ใครเจอปัญหาหรือประสบปัญหานี้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในการอัปโหลดไฟล์รูปภาพนะครับ บางท่านยังทำไม่ได้นะครับ เพราะรูปภาพมีขนาดที่เกินนะครับ ผมแนะนำนะครับแอปแอปหนึ่งในการตัดแต่งรูปภาพขนาดไฟล์นะครับ ไม่ใช่แอปในเว็บไซต์นะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ อันดับแรกก็คือไฟล์รูปภาพพาสปอร์ตที่เราถ่ายมา มีขนาดไม่เกิน 300 นะครับ 300 กิโลไบต์ครับ นี่ครับ KB นี่ก็คือมันเล็กนะครับ ผมถ่ายมาใช่ไหม 5.57.58 เองนะครับพาสปอร์ตที่ถ่ายมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วอันดับที่2ไฟล์รูปภาพนี่ครับ ไฟล์รูปภาพนี่ต้องเป็นพื้นหลังสีขาว ถ่ายแบบไหนก็ต้องถ่ายแนวตั้งนะครับ นี่ผิดหมดนะครับเนี่ย ผ้าพันคอใส่แว่นตาใส่หมวกไม่ได้นะครับ แล้วก็เอียงแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องถ่ายแบบตรงแบบนี้นะครับ ต้องมีขนาดไม่เกินนะครับ นี่ครับ100 KB นะครับ100 กิโลไบต์นะครับนี่คือไฟล์รูปภาพที่เราต้องถ่ายนะครับ แล้วทำยังไงล่ะครับ ส่วนมากพาสปอร์ตเราก็สามารถทำง่ายๆครับ แต่ไฟล์รูปภาพนี้เราจะไปทำยังไงกับพื้นหลังสีขาวนะครับ เราจะมาบอกวิธีครับ อันดับแรกเรามาที่โคมนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า ตัดรูป JPG ครับ นี่ครับเป็นเว็บไซต์นะครับพิมพ์เข้าไปครับ ilovimg.com นี่ครับ เราเข้ามาที่ Google นะครับ เสิร์ชหาเว็บไซต์นะครับ เข้ามาที่โคมครับ ตัดรูป JPG เลยครับ www นะ iloveimg.com นะครับ เลือกรูปภาพที่เราจะมาตัดรูปนะครับ พื้นหลังสีขาวสีดำเนี่ยทำได้หมดครับ จะเอารูปภาพที่มันเป็นไฟล์ขนาดใหญ่หรือเล็กนี่ครับผมตัดมาไว้หมดแล้วครับ เริ่มจากรูปนี้นะครับ เสร็จสิ้นครับ รูปที่มีไฟล์ขนาดใหญ่เราก็สามารถที่จะครอบ แล้วก็ตัดได้ครับ แต่ภาพได้เห็นไหมครับ ครอบให้มันเล็ก หรือจะเอาขนาดไหนครับ จะเอารูปขนาดไหนครับ ก็เลือกขนาดครอบแล้วใช่ไหมครับ ความสูงความกว้างตำแหน่งนะครับ y เอา300ครับ ให้มันมีขนาดเล็ก ความกว้างก็300เหมือนกันครับครอบตัดเลยครับ ดาวน์โหลดรูปภาพที่ครอบตัดแล้วครับ รายละเอียด นี่ครับมันจะบอกรายละเอียดเลย 36.48 กิโลไบต์นะครับ นี่ครับ ตัวอย่างนะครับ จะเปิดด้วยโทรศัพท์หรือนะก็คือมีย่อขนาดให้มันน้อยกว่า100นะครับ อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ รูปที่เราจะนำไปใช้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ มีรูปอยู่แล้ว แต่ไม่มีฉากหลังหรือพื้นหลังสีขาวนะครับ เราก็ไปตัดได้นะครับ ในเว็บไซต์เหมือนกันเร็วมากเลยนะครับ เว็บไซต์นี้ แนะนำได้เลยนะครับ เข้าไปที่โคมนะครับ พิมพ์คำว่า BG ครับ เลื่อนลงมาครับ หาเว็บไซต์นะครับ หรือจะพิมพ์ตามเว็บนะครับ www.remove.bg นะครับ ก็คือ background นะครับ ก็จะตัด background หรือพื้นหลังให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพเรานะครับ ที่จะตัดรูปอะไรก็ได้ครับ ที่มันจะตัด ฉากหลังออกนะครับ ผมจะเลือกรูปดูนะครับ คุณก็เอาไปสามารถที่จะตัดแต่งได้ นะครับ หรือรูปคุณมีอยู่แล้วเป็นเดี่ยวแล้วก็สามารถมันจะเนี่ยครับ พื้นหลัง สีขาวหายหมดเลยนะครับ จะไปทำปกคลิปหรือทำอะไรก็ โดดเด่นได้เลยครับ รวดเร็วทันใจมาก กับตัวนี้นะครับ Edit รูปภาพเลยครับ หรือจะปรับแต่งขนาดไฟล์ก็ได้นะครับ หรือจะเอา background หลังใส่อย่างอื่นก็ได้ครับเนี่ย มันจะหน้าชัดหลังเบลออะไรได้หมดนะครับ พื้นหลัง เป็นยังไงก็จะมีนะครับเนี่ย นี่ครับ อยู่เถียงนงเถียงนาก็คือไปทำเป็น หรือพื้นหลังสีขาวก็มีอยู่แล้วครับ เราทำได้ง่ายๆนะครับ ที่ไม่มีนะครับ ฉากหลังสีขาวก็มาทำตัวนี้ครับ ก็จบเลยนะครับ ดาวน์โหลดเลยครับ ก็เปิดครับ นี่ครับฉากหลังสีขาวแล้วครับเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ แอปแบบนี้จะเอารูปแบบนั้นมาตัดต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ มาตัดพื้นหลังสีขาวก่อน แล้วก็ไปใส่แอป ไปใส่ในเว็บไซต์ที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็จะเป็นการง่ายเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วผมว่าน่าจะทำได้นะครับ เพราะว่าการแปลงไฟล์ใหญ่ ๆ ให้มีขนาดเล็กลงนี้ แก้ปัญหาได้ง่ายดายมากนะครับ ด้วยเว็บไซต์ที่ฟรี แล้วก็รวดเร็วสะดวกทันใจนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ ทำปกคลิป หรือว่าทำ ไฟล์รูปภาพ จะไปพิมพ์ออกมาก็ง่ายดายแสนง่ายดายมากเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวสารในเกาหลี ติดตามมหาเชฟแรงงานไทยในเกาหลีใต้ไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ